ครับสวัสดีครับผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านครับคณะกรรมการ และผู้ ร่วมรับฟังบรรยายครั้งนี้นะครับ กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดนัย ศิริบุรี อาจารย์ประจำสาขาธุรกิจการเกษตรคณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับ วันนี้มาบรรยายเรื่อง งานวิจัยเรื่องการพัฒนาห้องบรรจุภัณฑ์เพื่อขอจดทะเบียนมาตรฐานอาหารและยาสู่การยกระดับ ข้าวถุง พร้อมจำหน่ายเครือข่ายเกษตรอินทรีย์จังหวัดอุดรธานีครับ ด้วยยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี สู่ยุทธศาสตร์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 20 ปี ว่าด้วยเรื่องของเกษตรกรมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรเกษตรยั่งยืน โดยมีแนวทางไปสู่เป้าหมายการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการยกระดับมาตรฐาน สินค้าเกษตร โดยสอดคล้องกับ SDG นะครับ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านการยุติความหิวโหย การบรรลุ ความมั่นคงด้านอาหาร การยกระดับ โภชนาการ การส่งเสริมเกษตรที่ยั่งยืน และสอดคล้องกับ BCG เป็นการพัฒนาแบบองค์รวมที่จะพัฒนา 3 เศรษฐกิจนะครับ ได้แก่เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียวนะครับ ซึ่งปัจจุบันผู้บริโภคได้ใส่ใจเรื่องมาตรฐานสินค้ามากขึ้น ซึ่งตระหนักถึงพิษภัยจากสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มข้าวอินทรีย์หนองโศกดาว ตำบลโนนสูง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายบัวผันมุ่งเคน ประธานเครือข่ายเกษตรอินทรีย์จังหวัดอุดรธานี เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งผลิตข้าวปลอดสารพิษคุณภาพสูงสู่ตลาด ซึ่งร้านโมเดิร์นเทรด โรงพยาบาล ค่ายทหาร ต้องการข้าวอินทรีย์จากกลุ่มนี้เป็นจำนวนมาก แต่ไม่สามารถส่งข้าวไปขายได้เนื่องจากกฎระเบียบในการซื้อขายของแต่ละองค์กร สินค้าต้องผ่านมาตรฐานอาหารและยารับรอง ด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้ดำเนินโครงการราชภัฏพลังแผ่นดินพัฒนาถิ่นพัฒนาไทย ตระหนักถึงปัญหาอุปสรรคกลุ่ม จึงได้ส่งเสริมให้มีการพัฒนาข้าวอินทรีย์สู่การจดทะเบียนมาตรฐานอาหารและยา เพื่อการขยายตลาดและเป็น แบบอย่างให้การยกระดับสินค้าชุมชนให้แก่ชุมชนอื่น และผู้ประกอบการรายย่อยที่สนใจในการพัฒนาห้องบรรจุภัณฑ์สู่การขอการจดทะเบียนมาตรฐานอาหารและยา โดยมีวัตถุประสงค์ให้ผู้ที่สนใจ ในการปรับปรุงห้องบรรจุภัณฑ์ได้ใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนธุรกิจ และใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจลงทุนต่อไป ด้านวิธีการศึกษานะครับดำเนินการศึกษารวบรวมข้อมูล โดยแบ่งเป็นข้อมูล โดยจากการสัมภาษณ์เจาะลึก In-depth Interview จากประธานกลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์อุดรนะครับ และการสังเกตอย่างมีส่วนร่วมนะครับ แบ่งข้อมูลเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 1 คือข้อมูลด้าน สถานที่ผลิตนะครับ ศึกษาแผนผังสถานที่และโครงสร้าง อาคารผลิต ข้าวสารถุงพร้อมจำหน่ายนะครับ ศึกษาขั้นตอนกระบวนการผลิตข้าวสารถุงพร้อมจำหน่ายนะครับ ศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อคุณภาพข้าวสารถุงพร้อมจำหน่ายนะครับ ข้อ 2 ข้อมูลส่วนที่ 2 คือข้อมูลเรื่องต้นทุนนะครับ ต้นทุนกระบวนการพัฒนาห้องบรรจุภัณฑ์ข้าวสารถุงพร้อมจำหน่ายนะครับ ต้นทุนกระบวนการ ขอจดทะเบียนอาหารและยา ข้าวสารถุงพร้อมจำหน่ายครับ ส่วนที่ 3 ข้อมูลเรื่องช่องทางการตลาดครับ ซึ่งนำข้อมูลที่ได้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลมาวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลทุติยภูมิ โดยการวิเคราะห์แบบเชิงพรรณนานะครับทำการศึกษาการเก็บข้อมูลระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2564 ครับ จากการศึกษานะครับ พบว่าได้ปรับปรุงห้องบรรจุภัณฑ์ข้าวสารถุงที่พร้อมจำหน่าย โดยใช้ห้องเก็บของศาลาห้องประชุมวิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์หนองโศกดาวตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี กั้นเป็นห้องบรรจุภัณฑ์ โดยขนาดห้อง 2.5 คูณ 5.5 หรือ 13.75 ตารางเมตรนะครับ มีประตูเข้าออก 2 ทาง ติดมุ้งลวดโดยรอบกันแมลงและสัตว์ต่างๆ กันเข้าห้องนะครับ ด้านกระบวนการผลิตครับ <coughs> เกษตรกรก็จะเปลี่ยนชุด สวมรองเท้าบูทล้างมือก่อนเข้าห้องบรรจุภัณฑ์นะครับ นำวัตถุดิบ เข้าห้องบรรจุภัณฑ์ซีลด้วยเครื่องสุญญากาศนะครับซีลสุญญากาศนะครับ ติดติ๊กเกอร์ฉลากนำมาเรียงสต็อกสินค้านะครับ อันนี้ก็มีการปรับ พื้นนะครับ <coughs> จาก เสื่อน้ำมันก็เป็นกระเบื้องให้มีความคงทนนะครับ ด้านห้องบรรจุภัณฑ์นะครับ ศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อข้าวสารถุงพร้อมจำหน่ายนะครับ คือสัตว์ หรือแมลงที่จะเข้ามาทำลายข้าว แก้ด้วยการติดมุ้งลวดโดยรอบ มุงฝ้าเพดาน หลอดไฟก็จะมีฝาครอบ ซึ่งอาจจะเป็นที่หลบซ่อนของสัตว์หรือแมลงได้ ด้านฝุ่นละอองนะครับ แก้ไขด้วยการปูกระเบื้องเพื่อทำความสะอาด ให้ง่ายขึ้น มุงฝ้าเพดานเพื่อป้องกันเศษฝุ่นละอองร่วงหล่นจากหลังคานะครับ ส่วนฉลากมีการระบุวันที่วันหมดอายุน้ำหนัก ชื่อที่อยู่เบอร์โทร วิธีการหุงเลข จดทะเบียนอย.ให้อย่างเด่นชัดนะครับ ต้นทุนการพัฒนาห้องบรรจุภัณฑ์นะครับ ปูกระเบื้อง ใช้งบประมาณนะครับ หมดไปตารางเมตรละ200นะครับ หมดไป 2,750 บาท มุงฝ้าเพดาน 2,750 บาท ประตูมุ้งลวด 2,400 บาท โคมตัวยูนะครับ ครอบหลอดไฟ 800 บาท อ่างล้างมือ 700 บาท ชั้นวางรองเท้า 150 บาทนะครับ ชุดพนักงาน 3 ชุด 900 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1450 บาท มาตรฐานอาหารและยานะครับ ตัวนี้มาเราก็ ได้เพิ่มช่องทางนอกจากขายในชุมชนออกบูธในตลาดในช่องทางออนไลน์ ก็ได้ขยายตลาดไปที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตหนองหานตลาดจริงใจของเซ็นทรัลอุดร ร้านอาหารธงฟ้าร้านธงฟ้าอำเภอโนนสูงอำเภอบ้านดุงอำเภอหนองบัวซอโดยมียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้น200ถุงต่อเดือนนะครับ ช่องทางการจำหน่ายช่วยให้ผู้บริโภคเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้นนะครับและ สะดวกมีผลต่อยอดจำหน่ายข้าวถุงนะครับสอดคล้องกับงานวิจัยเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ข้าวสารบรรจุถุงในเขตกรุงเทพมหานครนะครับที่วิเคราะห์ระดับความสำคัญ กระบวนการตัดสินใจในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ข้าวสารบรรจุถุง ของผู้บริโภคในกรุงเทพมหานครนะครับ ให้ความสำคัญด้านช่องทางการจัดจำหน่ายด้านผลิตภัณฑ์ด้านช่องทางการตลาดอยู่ในระดับมากสุดนะครับ ของสริยาอัจฉาใสนะครับ2565นะครับ และการยกระดับ <coughs> มาตรฐานข้าวสารถุงที่ได้มาตรฐานอาหารและยาส่งผลต่อความเชื่อมั่นสู่ผู้บริโภคนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับ งานวิจัยปัจจัยที่ส่งผลต่อการเลือกซื้อ สินค้าประเภท อาหารในโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ ในจังหวัดขอนแก่นนะครับที่วิเคราะห์เรื่องของส่วนผสมการตลาดนะครับที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าประเภทอาหารนะครับ โดยผู้บริโภค คำนึงถึงเรื่องคุณภาพมาอันดับหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามผลิตภัณฑ์ของเรานี้ได้มาตรฐานและยา จากห้องบรรจุภัณฑ์ที่ปรับปรุงใหม่เพิ่งดำเนินการเพียงไม่กี่เดือนนะครับ เพิ่งทดลองตลาดในการเข้าสู่ห้างโมเดิร์นเทรดหากผ่านไปสัก 6-12 เดือนนะครับควรมีการสำรวจความพึงพอใจผู้บริโภคเพื่อนำมาปรับปรุง มาตรฐานของกลุ่มต่อไปครับ สรุป โดยต้นทุนการพัฒนาห้องบรรจุภัณฑ์นะครับ รวมทั้งสิ้น 17,850 บาทนะครับ มี 12 ผลิตภัณฑ์นะครับจากการยกระดับมาตรฐานอาหารและยานำไปสู่ตลาดที่เปิดกว้างขึ้นโดยเฉพาะห้างโมเดิร์นเทรด ซึ่งห้างร้านต่างๆมีความต้องการสินค้าข้าวอินทรีย์ถุงขนาด 1 กิโลเป็นอย่างมากแต่ติดปัญหาเรื่องอุปสรรค เรื่องของมาตรฐานอาหารและยา ซึ่งเมื่อได้มาตรฐานแล้วส่งผลให้กลุ่มเกษตรกรมีช่องทางการจัดจำหน่ายมากขึ้นส่งผลแปรผันตรงต่อยอดจำหน่ายของกลุ่มที่เพิ่มขึ้นครับ สวัสดีครับ